เป็นลูกมาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะตัดเป็นชิ้นๆแล้วเบิ่ง <laughs> ครั้งแรก ลูกน้อยๆก็ลูกละ50 บาท มาเบิ่งว่าที่สุกบ่พี่น้อง ที่มาแกะให้เบิ่ง ดู แต่ก็ต้อยหนึ่ง โอ้ สมราคาเลยนะพี่น้องเลย โอ้ เดี๋ยวถอดถุงมือนะ ดูดิ เนื้อเขาน้อยๆ โอ้ เดี๋ยวจะวางไว้ก่อน 50 บาท เพิ่นเอามาอันจัดโปร น้องเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน ออกบ่ได้ สมราคาอยู่ดอก 50 บาทก็ได้ โอ้ย บ่ค่อยนั่นเลย เนื้อน้อยๆ เดี๋ยวแกะก่อนนะคะเด้อ ครั้งแรกในชีวิตที่ปอกทุเรียนกิน ขออนุญาตใส่อุปกรณ์นะจ๊ะเด้อ ระบบ AI ก็ได้ นี่ <laughs> สมราคา ลูกละ 50 บาท เดี๋ยวแกะก่อน ใส่เบิ่งว่าได้หลายส่ำใด พูน้อยๆค่ะนี่ ขออนุญาตนะคะ ทำมาหากิน อยากกิน โอ้ เนื้อบ่ทันนิ่มปานใดพี่น้องจ๋า เนื้อแข็ง นี่นี่ดู โอ้ย ยกอะ แกะเองเนาะค่ะ เพิ่นบ่อันได้แกะให้พี่น้อง เพิ่นให้เป็นซื้อเป็นลูกมาเลย แกะยากอะ โอ้ อันนี้ไข่เนี่ยอยู่ เออ อันนี้พอกินอยู่พี่น้อง นี่ค่ะนี่ สมราคาแล้วค่ะ 50 บาท ติดเปลือก <laughs> นี่ ซื้อมาสองลูก ได้มาสองลูก กำลังพอกินอยู่ค่ะเนี่ย พอกินอยู่ แต่ว่าพูน้อยเนาะค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปค่ะ เดี๋ยวกินทุเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ